สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดไร่เลเนาะ หาดไร่เลก็จะมีที่ให้ปีนผาเล่นนะฮะ ก็มาลองปีนกันได้เนาะ ไม่ได้ถามราคานะ มาถามเอาเอง <laughs> จบ แล้วก็ตัวหาดก็ผมว่าอยู่ในเกรดที่ก็โอเคอะ ไม่ถึงกับทรายเม็ดขาวเม็ดสีออก แดงๆนิดๆเนาะ ไม่ใช่ขาวแต่ว่า แต่ก็ถือว่าโอเคนะ แต่มีซี่ขวานะ เดินทะลุรีสอร์ทมา มันจอดได้สองฝั่งนะ ก็เอาเป็นว่าก็อยู่ในเกรดที่โอเคอะดู ถือว่าใช้ได้ อารมณ์ feel เหมือนไปเกาะช้างเกาะลันตานี้ เกรดประมาณนั้น แต่ถ้าจะเทียบกับเกาะแบบ เกาะล้านยังแพ้นะ เกาะล้านเกาะเสม็ดเงี้ยผมว่ายังดีกว่านี้นะ โอเคครับ งั้นก็คงไม่มีแล้วมั้ง มันก็มีอ๋อมีศาลเจ้าพ่อไม่รู้ว่าเจ้าพ่ออะไรนะ แต่มันเป็นมีปลัดขิกอ่ะ ก็มีให้มาขอเนื้อคู่เนาะขอเจอเนื้อคู่ก็ลองมาขอกันดูนะครับ แล้วก็มาแก้อย่าลืมมาแก้บนด้วยนะโอเคครับ มีอยู่ตรงรีสอร์ทรีสอร์ทลายา อะไรสักอย่าง <laughs> ลืมชื่อ โอเคครับเป็นคลิปรีวิวสั้นๆจริงๆหาดให้เต็ม10ผมให้6แต่ความสะอาดถือว่าดีมากขยะน้อย เนี่ยเห็นปะสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดถ้ำพระนางนะครับ สุดปลายโน้นเป็นถ้ำพระนางนะ มันก็เป็นที่เป็นปลัดขิกอะแล้วก็มีให้ขอเนื้อหาเนื้อคู่เนาะ ตัวหาด เดินมาตรงข้ามกับหาด ตรงข้ามกับศาลถ้ำพระนางอ่ะ มันก็ผมว่าหาดก็จะสวยกว่านิดนึงนะเม็ดทรายก็จะดีขึ้นไปนิดนึง แต่ตรงนั้นมันก็จะสีแดงหน่อย ตรงนี้ก็จะดีหน่อยเห็นปะจะมีสีขาวเป็นเม็ดแป้งเนาะ ทีนี้เรามาดูสิ่งหนึ่งนะ มีเบอร์เกอร์ขาย นี่เบอร์เกอร์ ของกินต่างๆนะ90ข้าวโพด ราคาก็ประมาณนี้เนาะมีน้ำปั่นด้วย อายะมีถูกสุด40 บาท จะกล้องหรือเปล่า มีขนมปังด้วยนะฮะ มีหลายเมนูมาก มีเป็นเรือมาขายเลยทีเดียว โอ้มีทั้งหมด3 ลำนะฮะ มีอาหารตามสั่งนะครับ ครบเครื่องมาก มีไอติมด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูไอติมกันกับอาหารเนาะ นะมาดูราคานะครับรีวิวราคากันเล่นๆ ราคาก็120 บาทนะ ถ้าจะราดข้าวนะเห็นไหม ประมาณนี้เลย นี่ส่วนไอติมนี่เหมือนจะไม่มีราคานะครับต้องถามเอาเลย ประมาณนี้เนาะ โอ้ยเห็นนี่ก็เยอะอ่ะ โอ้ ครับกับข้าวมีให้เลือกเยอะมากนะครับ โอเคแล้วก็มาให้ดูสภาพเนื้อหาดต่อนะ เดี๋ยวให้ ดูจากกล้องนี้เห็นไหม เห็นชัดเลยนะฮะ เม็ดทรายยังมีเม็ดแป้งไหมนะฮะมุมนี้ เราจะเดินมาที่ขวานะ สุดๆเลยอะ รีบเดินนิดนึง จะได้ไม่ต้องดูนานนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเดินข้ามไปได้ด้วย เพราะตอนนี้น้ำลงอะนะ มีเดินข้ามไป ทางเขาทางนู้น นี่ให้พายเรือคายักด้วยนะฮะก็เช่าได้ ราคาสอบถามมาเลยนะครับ <laughs> แต่สักพักผมก็ต้องกลับแล้วไปนั่งพักเนอะ นี่ไงเม็ดทรายที่ว่าเป็นเม็ดแป้งนะเห็นไหม สีจะขาว มีฝรั่งนอนอาบแดดกันแบบ ใส่บิกินี่ครับ โอ้ โอเคครับก็คงจบคลิปเนาะให้ดูฝรั่งสวยๆสักนิดนึงเด็ก คนกลางนี่สวยเลย มีทางนี้ ขาวโบ๊ะ ขาวจริงอะไรจริง โอเคครับก็เป็นคลิปรีวิวสั้นๆเนาะ อ่าวถ้ำพระนาง ค่าขึ้นก็40 บาท อ๋อผมมากับนางแอ่นด้วยนะ นางแอ่นก็ตอนนี้ก็ยังดูโอเคอยู่นะเดี๋ยวค่อยรีวิวอีกอันหนึ่ง
It's ever used, okay, the red sunset, but you don't let your time, but you still have to look out because of ever used, put your summer feel. Summer day.